สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thungpui Channel ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็น อย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อยนะคะ วันนี้วันที่ 8 นะคะ วันพุธ 8 ธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวนาถุงปุ๋ยนะคะ ข้าวเม็ดเล็ก ข้าวให้ไก่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 ไร่ แต่ว่าเราเกี่ยวบิ้งเดียวนู่นนะคะ บิ้งใหญ่ ตอนนี้เราได้เต็มอุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรถพี่ชายมาขนนั่นเอง วันนี้ทำลายสถิตินะคะ เพราะว่า <laughs> เมื่อปีที่แล้ว ใส่ข้าวมะลิ เราได้อยู่ที่ประมาณ 10 กระสอบปุ๋ยนะคะ จากจำนวน 9 ไร่นะคะ แต่วันนี้โอ้โห อันนี้คือทำลายสถิติ นี่ เรามาดูอาหลีนะคะ อาหลีเป็นคนขับรถเกี่ยวให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เราจะแพ็คขายนะคะ ข้าวไก่นั่นเองนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่อง Thungpui Channel นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Thungpui Channel ก็ได้ หรือติดต่อที่เพจพีเจการช่างก็ได้นะคะ หรือติดต่อที่เบอร์ อันนี้ให้เสี่ยโจ้นะคะ <laughs> เป็นผู้จำหน่ายให้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ 0951120841 ได้เลยนะคะ ถุงปุ๋ยไม่ค่อยรับโทรศัพท์ <laughs> ก็เลยฝากเสี่ยโจ้แล้วกันนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ นี่อีก 3 ไร่นะคะ อันนี้ยังไม่ลงเกี่ยวนะคะ เราเกี่ยวฝั่ง 6 ไร่ก่อนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นนาติดหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเขาเกี่ยวกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวหอมมะลินะคะ แต่ของถุงปุ๋ย ปีนี้แหวกแนวหน่อย เพราะว่าใส่ข้าวหอมมะลินะคะ ทุกปี แล้วก็พอดีน้ำท่วมน้ำมันเยอะนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีที่ระบายไปก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นข้าวเม็ดเล็ก ใครสนใจข้าวเลี้ยงไก่ติดต่อถุงปุ๋ยได้เลยนะคะ หรือติดต่อเสี่ยโจ้ได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูอาหลีเกี่ยวกัน เต็มอุ้มแล้วนะคะ แต่รถพี่ชายยังไม่มาเลยนะจ๊ะ โอ้ ปีนี้ 2,600 เอ้ย 2564 ทำลายสถิติโลก <laughs> ไม่ใช่สถิติถุงปุ๋ยเองนะคะ เนี่ยเสี่ยโจ้ไปเป็นเด็กโกยข้าวแล้วนะคะ อุ้มนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 นะคะ 2 อุ้มครึ่ง สำหรับข้าวมะลิทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าข้าวเม็ดเล็กเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ตันได้ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ตัน 5 ถ้าข้าวพวกมะลิใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าข้าวเม็ดเล็กเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ตันนั่นเอง โอ้ ดีใจมากเลยค่ะ ปีนี้มีที่นี่นะคะที่ทำลายสถิติ <laughs> ทุกที่นะคะ นาของถุงปุ๋ยก็จะทำทั้งหมดสี่ที่ด้วยกันนะคะ ที่แรกก็จะได้น้อยกว่าเดิม ที่ที่สองก็เท่าเดิม ที่ที่สามก็ได้น้อยกว่าเดิมนิดนึง ส่วนอันนี้ที่ที่สี่นี่คือได้มากกว่าเดิม เออ ดีใจจังเลย ใครสนใจติดต่อได้นะจ๊ะ ข้าวไก่จ้า เลี้ยงไก่นะจ๊ะ เลี้ยงนกนะจ๊ะ ดูนะคะ นกมาหากินตามสบายเลยจ้า มาแล้วนะคะ รถพี่ชายถุงปุ๋ยมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายข้าวกันนะคะ เพราะเต็มแล้ว ตอนนี้เราจะถ่ายแล้วนะคะ โอ้ย นะ โอ้ เต็มกระบะเลยนะคะ แล้วยังเหลือฝั่งนี้อีก 3 ไร่นะคะ ทางนี้ 6 ไร่เรียบร้อย ได้ไปหนึ่งอุ้ม เหลือทางนี้ 3 ไร่
นี่นะ นาถุงปุ๋ย โอ้โห เต็มอุ้ม โอ้ งาม โอ้ ไหลดีมาก
แต่เกี่ยวง่ายดีนะ ข้าวเม็ดเล็กเนี่ย เกี่ยวง่าย
เม็ดเล็กบางเนาะ
มันไม่หนา
<laughs> ถ้าหนาเหมือนที่อื่นนี่ โอ้
แต่ว่าหนาๆ เนี่ย อุ้มกว่าเลย ไหม ไม่น่า เพิ่มความหนาอีกนิด ฟางก็ไม่ค่อยมีนะ เกือบแล้ว ใกล้แล้ว
โอ้ เต็มกระบะพอดีเลยนะครับ
เรามาดูนะคะว่าเราจะได้กี่ตัน ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 9 ไร่นะคะ ตอนนี้รถจะไปเกี่ยวต่อนะคะ